เอาละครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Maser Gamer นะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะอยู่ใน Hon the series CM อีกแล้ว แต่ว่าวันนี้พวกผมกด 5 ครับผม
ก่อนหน้าจะเลือดแบ็ค
รอบนี้ก็เจอคนหน้าแบ็คกูเองก็แกะแบ็คมันถึงเวลาที่มึงต้องตายอ่ะ เจอกับกูมึงไม่ต้องหน้าหันหนี
เป็น MC กระจอกกูให้แค่นั้น
<laughs> ก็ ครับอ๋อไม่อยากหยาบคายไม่อยากหยาบคายใช่ไหม
สวัสดีครับวันนี้พบกับ
จ้า
นายอน Gamer นะครับ
ครับผมสวัสดีนายยอนครับผมสวัสดีเท็ดดี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้พวกเรามาในแผนดันป้อมนะฮะก็
วันนี้ก็จะมา
ไปพบกับผม
สอนวิธีการเล่นสครับนะครับ
เฮ้ยเงียบก่อนดีจะอธิบาย
สแคปไอสัตว์
สครับ
อ๋อน้ำมันโฟมล้างหน้า
สครับนี่แบบต้องเอาไว้ขัดหน้าใช่ไหมสครับนะ
กรึบเลย
คือไม่มีใครตบมุกกูเลย
สขาได้ปะ
คือไม่มีใครตบมุกกูเลยคือตบมุกกูสักนิดนึงก็ได้นะแบบ
กรึบเลย
<laughs> อะไรเงี้ย นะฮะ
จะบอกไว้ค่ะ
อย่างนั้นแหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ก็ฮีโร่ทีมผมก็จะมีแอคเคิร์ดนะฮะ มีสครับนะฮะ มีเพลมีเดดลิฟแล้วก็ผมดีไฟเออร์นะฮะ ก็เซตนี้เป็นเซตดันบ้านนะที่ค่อนข้างโหดนะฮะ ก็ทำไมผมถึงเอาเซตนี้มาเล่น
ก็วันนี้อยู่กับคุณเจนะครับแต่คุณเจโชว์ต้องหนึ่งบทเพลงนะครับ
เพราะว่า โดนมาเยอะ เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ไม่นาน
<laughs> พอไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ย้อนขำดิย้อนขำย้อนขำ
ส่วนการจัดเลนนะฮะ ก็เป็น Pearl a c c u r แล้วก
ไว้หมัด็
Deadlift อยู่บนนะฮะ ผมก็ไปคนเดียวฮะเพื่อ
ลูกปืนไม่มีตา
พูดจาระวังหน่อย
ถูกต้อง
นะฮะนายอนก็สครับนะฮะ ก็ไปกลางนะครับผมก็อยู่ล่าง
ฆ่ามันให้หมดเลยฆ่ามันให้หมดตอนนี้เลยไปลุย
เหตุผลที่สครับต้องไปกลางก็เพราะว่าก็คือต้องการเลเวล6ก่อนนั่นเองนะฮะ จะได้แบบปล่อย creep แล้วก็ดันไวๆน้องๆอาจจะถามว่าทำไมพี่ถึงออกรองเท้ามาก่อน ก็เหตุผลก็คือนี่แหละฮะ เห็นไหมฮะเบเฮมอสเขาดัก
เฮ้อลาได้บอกไว้
creep แล้วถ้าเราไม่ออกรองเท้ามาก่อนนี่เราจะอาจจะตายได้นะฮะ แล้วคือ CM อ่ะ คือเรายืนอยู่ไกลๆและระยะการได้เลเวลอ่ะมันไกลอยู่แล้วเราก็ยืนอยู่ไกลๆก็ได้เราไม่ต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงนะฮะ
สวัสดีคุณหมูเต๊ะด้วยนะครับคุณหมูเต๊ะมีไมค์ไหมครับ
เราก็พยายามยิงไกลๆไกลๆนะฮะ พยายามดอดๆเอาเงินไปนะฮะ
เฮ้ยว้ามาเลยว่ะ
ว้ามาเลยอะไรฮะ โอ้ข้างล่างฮะรู้สึกว่าจะดันป้อมหนักหนักหน่วงมากฮะ ไอ้ข้างบนดิพูดผิดแหม เราก็พยายามแบบอยู่ในป้อมฮะ ก็คือแผนนี้คือตัวผมกับตัวนายยอนเนี่ยต้องมีเลเวลนั่นเอง
ได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆ
นะฮะ ส่วนตัวอื่นแล้วแต่ คือเราต้องมีเวลนะครับผม โอ้แต่รู้สึกว่าโอ้โหรู้สึกว่าเขาจะไปช่วยบนกันว่ะ
ตีป้อมไปตีป้อมตีป้อม
แหม เฮ้ยมึงอะไรอ่ะเบเฮมอสอะไรอ่ะเบเฮมอสกดดันเว้ย
ไอ้ปานเสกคีปตีป้อมดิตอนคีปมันมาเยอะ
ฟังเท็ดดี้หน่อยดิ
ฟังหน่อยดิ โอ้โหนะ
โมโหแล้วนะจ๊ะจุบจะบอก ก็แผนนี้แผ
ก่อนน่าจะเลือดแบ๊ก
นดันป้อมจะเริ่มตอนไหนเริ่มตอนที่สแคปเวล6นะฮะ นั่นแหละคือแผนจะเริ่ม
เนี่ย skill ใส่คีปอย่างเงี้ย
น่ามีสตันไง กัดต้นไม้ไปเลยฮะเพราะว่าเรามี
เอาดิเอาดิเอาดิ
เลือดเยอะอยู่นะฮะข้างบนยังไงฮะอ้าวยังไงฮะเราโซติดเหมือนจะไปหวานเปล่าเรียบร้อยครับผมโซติด
นะ blush love
คือไอ้3ตัวนั้นเป็นตัวที่แก๊งกันโหดอยู่แล้วด้วยฮะ
ศัตรูหายไป
แบบยืนเลนบนเนี่ยคือกด3เลยนะฮะ ผมก็พยายามที่จะนี่ผมอัพมาเป็นใบนะฮะเพราะว่าจังหวะบวกบางทีเราอาจจะต้องใบช่วยเขาทีมเขามี skill ดีๆอย่างเบฮมอสอยู่เงี้ยต้องใบนะฮะ แล้วยังไงข้างบนโอ้โหบวกกันไม่พักเลย
เปรี้ยวเปรี้ยวโถ
บวกกันไม่พักเลยใช่ไหมข้างบน แบบว่าเดือดมากอะไรอย่างงี้
สี่เลย มาสี่แล้ว
โอ้โห <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ขอเลือกขอมานานเอ้ยขอเลือกก็ได้
ส่วน item ที่ผมออกไปชิ้นแรกก็คือเป็นรีมานานั่นเองนะฮะ
อาเขิดอาเขิดนายอาเขิด
อุ้ย
อาเขิดขอเลือดหน่อยดิอาเขิด
ลืม
ผมก็ออกมาเป็นรีมานาก่อนนะฮะเพื่อ
กดผิด
กดทีดิน้ำตาล
ให้ทีมเรายืน fight ได้นานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผม
เฮ้ย ซีรีส์หายยาวเลยว่ะ
มันมาบนแล้วบนสี่
บนสี่บนสี่ สบายไปดิ
หายยาว
สบายกูละ
จริงๆ <laughs> มันไปยืนอยู่นั่นเราก็ได้เปรียบเปล่าๆนะ
กลางมาดิ
แนวเดี๋ยวรอไปดันกลางรอพี่เจ6อ่ะ
ที่ผม ใกล้ละใกล้ละ
เดี๋ยวบนแตกปุ๊บเดี๋ยวย้ายไปดันกลางกันต่อเลย
เดี๋ยวออกกลางเลยนะ ก็เป็นแผนดันป้อมที่ต้องบอกว่าโหดโหดมากแผนนึงอ่ะคือเมื่อก่อ
เฮ้ยเฟดมา
ตีป้อมตีป้อม
น CM เขาจะเล่น ด็อกเตอร์เจลาเบเฮแต่ว่าผมบอกเลยว่า meta นี้ต้องเล่นสูตรนี้ฮะสูตรที่ผมกำลังเล่นอยู่
ป้อมไปป้อมไป เนี่ยเดี๋ยวว่าไปกลางเลย6กันยัง
นะฮะ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ใกล้ละใกล้แค่6ละ6แล้วนะ
ปล่อยปล่อยรอแล้วกันมันนานอ่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวว่าไป
รอพวกข้างบนมาก่อนป่ะ
ก็เดี๋ยววาร์ปไปพร้อมกันหมดเนี่ย
มายังอ่ะ มายังอ่ะลงมาได้แล้ว
ลงไปได้แล้วข้าง
ปล่อย
มันจะฆ่า
บนข้างบน
ยังนะ
ลาอยู่
ปล่อยนะกะ
ไปแล้ว
นี่ไง skill กดดันหนักครับผม โอเคแล้วตอนนี้แผนเราเริ่มดำเนินการแล้วฮะ วับมากลางเลยมากลางเลย
อุ้ย
ยอนรีมานานแล้ว
มากลางเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาละเราจะแผนดันป้อม ไปมากลางมากลาง มานี่เติมเลือดมันเติมมานาให้ โอเค เอาเฟดครับผม เฟดอยู่คนเดียวห่างๆ
ผู้เฟดโดนลูกหินยักษ์
จุกป่ะ
ปลาหินแก๊งปลาหินนะสัส
โอเค มาดูฮะว่าทีมเขาจะโยกมาไหมโอ้โหมีส
damage 200เลย
ตัน โอ้โห
เฮ้ย
ตีแรงมากครับผม
ปลอม
มาได้หิวแล้ว
เยี่ยมไปเลย นี่แหละฮะความน่ากลัวของแผนดันบ้านของผมนะฮะ โอเค
เฮ้ย ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
let's go let's go let's go ต่อ let's go ต่อ
เฮ้ย ไอยอนชาร์จฮิวกูมันยับวอลแลกด้วยนะเว้ย
โอ้โหโคตรแรงเลยเหรอวะ
ยัดดิ
เป็น6 ตัวเนี่ย
หน้าหายเลย
ฮิวแรงขึ้น
โอเค skill โอ้โหมีเข้ามงเข้ามาโอเคผมเปิด ulti ฮะจังหวะนี้ เปิด ulti ตีป้อมอย่างเดียวครับผมไม่สนใจฮะคนอื่นเขาจะทำอะไรกันไม่สนใจฮะตีป้อมอย่างเดียวฮะผม
ป้อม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 
ขึ้นเลย
ดีฮีนติดไปแล้ว
มี ulti ไปแล้วด้วยฮะ
พี่เจได้รีมานายัง
ได้กำลังมาส่งอยู่อะ ขึ้นเลยขึ้นเลยผมเปิด
ได้เลย
ulti แล้วผมเปิด ulti แล้ว
ก็เลยโอ้โหไอ้เหี้ยปลาหินที่เลือดหาย
เฮ้ยทำไมมันโดนแรงจังวะ โอ้โห แม่งโคตรเถื่อน
วอลเล็ก damage 400อะพี่
เออป้อมแตกพอดี
เนี่ยจบกลางแม่งเลย
มาแหลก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  นี่เลยฮะ
จบกลางเลยนะพี่
5 นาที อมัน ลาก็บอกว่าเคลียร์ creep ไม่ไหวจริงๆครับผมนะฮะ <laughs> คือทีมคือผมพอรู้นะว่าทีมเขาเนี่ยน่าจะเอาอมันลามาเพื่อเคลียร์ creep นะ แล้วก็ไอ้พวกอาร์เทอรี่อะไรพวกเนี้ยเอามาเคลียร์ creep แต่ว่าดูเชิงแล้วด้านทางจะไม่ไหวนะ
ไปลุยลุยลุยจบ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 
จบเลยจบเกมจบเกมจบเกม เฮ้ยเดี๋ยวไอ้วอลเล็กจะหมดก่อนป่ะ เฮ้ยเดลิ
ก่อไอ้วอลแลกอะเนี่ย
ฟถอยก่อน วอลเล็กแม่งยืนตัน
N N
จบเกมจบเกมจบเกมไปดิเฮ้ยฮิววอลเล็กหน่อยวอลเล็กจะหมดแล้ว
ตายแล้ว
เอาละ เอาละมึง เดี๋ยวรอวอลเล็กใหม่ก็ได้รอวอลเล็กใหม่ นายอนเสกมายังนะ โอเคกลับไปตั้งหลักก่อนครับผม เป็นไงโอ้โหเท็ดดี้นี่วางแผนได้เฉียบขาดมากเลยฮะบอกตรง
ก็ พี่เจอย่ายอเยอะดิเดี๋ยวโดนเด็กๆด่า
ไม่ก็ พี่เจสอนมาดีไงใช่ไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ก็พี่เจสอนมาดีไงครับก็ต้อง
ไอ้มันต้องอย่างนี้สิ นะฮะก็ผ่านไปเมื่อกี้ผ่านไป5นาทีนะบาแหลกแตกนะครับผมก็นี่เป็นเซตที่
บอลแหลกมาแล้วลุยลุยต่อจบเลย
ค่อนข้างแรง นะ
ลุย ลุย
เฮ้ยออล่างอ่ะโอ้โหนึกว่าจะเสกกลางจบกลางอะไรอย่างงี้โห
กลางดิโอ้โหย้อนเสกล่างไหมวะ
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปล่างก็ได้ไปล่างก็ได้ นะฮะผมก็ซื้อ ไปเลยฮะรองเท้าเป็นรองเท้าแว้นแล้วกันฮะ โอเคแล้วไอเทมที่ผมจะออกนี่ผมจะออกเป็นคาถาฟ้าก่อนนะ แต่ว่าตอนนี้ผมก็รีบ
มาแล้วมาแล้ว
warp ไปล่างก่อนนะฮะ
มาแล้ว
เพื่อเป็น power supply นะฮะ
ไปรีมานานให้หน่อยดี
วอร์ดนิดนึงวอร์ดนิดนึงกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
เดี๋ยวค่อยมารีตรงนี้
เฮ้ยระวังระวังโดนมันเปิดก่อนนะโซติดอะไรมันหกแล้วอะระวังถอยก่อน ชิบหายละ โอเคสวยงามอารามแท้แลดูจะเหมือนจะไม่ตึง
อะไรอะทำอะไรเพื่อนผม
เยเดอร์ ความเชื่อใจกันเป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมในการเล่น
ใช่พี่
โอ้ยโดน
พูด
มานี่เติมเลือดให้ โอ้โหโอ้โห อะไรแล้วทีมนั้นน่ะโอ้โหทีมนั้นทำไมดุเดือดจังเลยดุเดือดจังเลย
เออ
นี่ใบไปซะกินใบไปซะกินใบไปซะ ยังไงอาร์เทอรี่เอาละ เอาละ7 นาทีเอาละ
โดนดูด
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบเฮ้ย
ขึ้นเลยขึ้นเลย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
สวยครับผมนะฮะเป็น combo ที่ค่อนข้าง
ขึ้นเลยใช่ไหมพี่
ขึ้นเลยเมื่อกี้แบบแข็งเลยอะแข็งเลย
ขึ้นเลยได้ดิ
ไปภูกระดึงป่ะขึ้นเลยอ่ะไหนๆเลยแล้ว
ขึ้นเลย ขึ้นเลย
นี่ดูการปักวอร์ดไว้ข้างป้อมเป็นไง
เลย เลยแล้วเหรอโอ้พี่เจแม่งไม่ตัดมุกเลยเซ็ง
ไม่เล่นไว้ไม่เล่นไว้
เฮ้ย
ดิฉันขอยอมแพ้ในความพยายามมึงจบไปเลย
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
โอแหลกบังคับตีป้อมนู้นดิไม่ทัน
<laughs> ทีมมันถึงก็ต้องเอ่ยวาจาขึ้นมาขนาดนี้นะก็
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ย
น่าจะใสๆหัวใจสีดวงก็แหละนะ
จบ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 เลยจบเลย
ก็จบไปฮะภายใน8 นาทีครับผม จริงๆจริงๆน่าจะ10 นาทีจบนะแต่ว่าทีมนั้นไม่รู้ว่าจะยอมเปล่านะ
จบเลย
ไม่ยอมก็ต้องคงยอมแล้วแหละพี่
มาจบเลย
<laughs> ผมก็ยังชื่นชมในความพยายามของอาร์เทอรี่นะในการยิงของเขานะก็ดูฮะก็ยังพยายามยิงอยู่อย่างต่อเนื่องครับผม โอเคฮะตีป้อมฮะ
จบครับจบครับ
นะฮะทีมเขาก็พยายามแบบ burst skill ใส่เรื่อยๆนะฮะตามนั้นนะ โอเคตีป้อมครับผม
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ไม่แคร์สื่อจริงๆผมจะออกมาเป็น
วอลแหลกกูหาป้อมไม่เจอแล้ว
เจาะเกาะก็ได้นะ เจาะเกาะอีกอันหนึ่งนะฮะ โอเค เฮ้ยอะไรแล้วเบเฮแล้วอะไรแล้วยึกยักทำไมครับยึกยักทำไมครับ
ชาร์จชาร์จ
โอ้หน้าสั้น โอเคโอเคโอ้โหมีอันนี้อบอุ่นใจเลยฮะอบอุ่นใจเลยดิ
จบครับจบครับ
เฟดนี่ก็สตันมารัวๆก็ใช้ได้นะรับถือในความพยายามของเขานะฮะ
ผมตีป้อมอย่างเดียว
เฮ้ยอัน
ป้อมไอ้แดงโดน
ไม่รู้
โอเคมาฮะ ulti มาแล้วครับผม
ซ้ำแล้ว
ulti ผมมาแล้วฮะ
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของพลังภายใน
ปล่อยให้มันเป็นพลังภายใน <laughs> มา ดาวยาวชิเกดาวโชยูฮาว
เฮ้ยเบเฮบึ้มว่ะ
เบเฮแบบอา
อันตีบ้านตัวเอง
จจะมีปัญหากับทรงผมหรือเปล่าเบเฮมอสนะฮะแล้วเรียบร้อยครับผมไม่ถึง10 นาที
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
จบเกมไป นะฮะ
นั่นไงข้าบอกแล้วไอ้เขียวแดกขาด
ก็ฮีโร่เซตนี้เป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโหดมากๆนะฮะในการเล่นเพิ่มระดับ MMR นะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งกันเลยนะครับว่าผมจะเล่นได้ดี
งงงงคนดูงง
อย่างเกมนี้หรือเปล่าคนดูนี่งงเลยฮะอะไรวะไม่ถึง10 นาทีจบ <laughs> งง บอกว่าสตาร์ทไปเลยนะเดี๋ยวเราไปดูอีกเกมหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมขอดู GPM กันก่อนนะฮะ GPM ก็โอ้ฐานะค่อนข้างดีนะฮะ500 500 600 600โอเคไปดูอีกเกมกันเลยแล้วกันนะฮะ โอเคโอ้ยปักหลุดอุ้ยโอเคสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับผมพบกับผม Maser คนเดิมนะฮะก็ตอนนี้อยู่ในเกมที่2นะครับผม
อัพอะไรอ่ะ
นายอนสอนเขาหน่อยนายอน <laughs> ก็นะเฮ้ยผมอัพผิดจริงๆควรจะอัพ1มาแล้วแก๊งแม่งเวลต้นๆเลยนะฮะ
อัพสามป่ะเพร์ลอ่ะ
ใช่อัพ3อัพ3ก่อน3ก่อน
ปกติอ่ะ
โอเคเพิ่มมาบนเลยครับผม ยืนบน3เลย แต่ว่าไม่รู้ว่าเพิ่มคนนี้จะเป็นงานหรือเปล่าฮะนายอนไปเอาสาวมาเล่นด้วยครับผม
อาหมวยด้วย มาตาหมวยน้อย
นายอนด้วย เพิ่มเดี๋ยวขึ้นฮิวก่อนนะ นายอนคอยสอนหน่อยดิโห
แกแต่แกขึ้นอยู่นะ
นี
แอปซอเลต
่ ไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ย่า
ไอ้เอาเรื่องไหมล่ะ
ภูกระดึงอ่ะเจ
+21เหรอ
ใช่ครับผม
ฮะ
นะฮะก็ฮีโร่ก็เป็นเซตเดิมนะฮะ
ภูกระดึงอ่ะเจ
ก็เกมที่แล้วจบไม่ถึง10นาทีแต่ว่าไม่รู้ว่าเกมนี้จะจบถึง10นาทีหรือเปล่าแต่ว่าต้องบอกว่าความแรงในการดันป้อมฮีโร่เซตเนี่ยมัน
ตอนค้นหา
สุดยอดอยู่แล้วนะ
เฮ้ย
ไอ้เท็ดดี้ทำไมเงียบวะขอเสียงหน่อยเด้โต
เปล่าอยู่บ้านไม่มีไมค์แต่แม่ด่า
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
แม่บอกเบาๆดิ
เขาถามว่าไม่ได้
ไม่ได้แคสใช่ไหม
cast ใช่ไหมไม่ไม่ครับไม่ ไม่ครับผม
เนี่ยตอบไปได้อันเนี้ย
ขำๆครับ <laughs> ก็น้องๆอาจจะถามเพื่อนๆอาจจะถามอีกว่า MMR เท่าไหร่เนี่ยมาเล่นกันโอ้โหจบ9นาทีขอโทษนะฮะ 1,800 1,800 ฮะ 1,800นะผม โอเค
เฮ้ยแซนกลางว่ะมันกะจะเอาไปช่วยเลนอื่นว่ะ
ก็ โอ้โหแซนกลางเลยให้กะทีมนั้นก็แน่นะ กะว่า จัดเลนได้ค่อนข้างดีนะฮะ
ล่างสอง
โอ้ยแหลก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 เฮ้ยกระตุกกระตุก
โอ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยกระตุก
อุ้ยทำไม
แหลกป่ะ
จังวะ
มันกระตุกเนี่ย
แหลกป่ะแหลกป่ะ
โอ้ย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 
กระตุกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยว
ฟักยู
เออ
โอ้ยเซิร์ฟเน่าโอ้โห what the fuck เออใช่แหลกที่
แหลกแหลก
แต่ดีคอมมึงอะเจ
หมาเลย
ย้อนไม่แหลกว่าโทษที
ไม่แหลกหาอะไรล่ะค้างมาเลยเมื่อกี้โจะเต๋าเป็นปะเต๋าเป็นปะ
พวกคอมกระ
ฮะ
เฮ้ยมึงอะไรเนี่ย skill อยู่นั่นแหละ ตีป้อมเว้ยตีป้อมเว้ยดันป้อมเว้ย สายดันป้อมออนไลน์ครับผม สายดันป้อมออนไลน์อะ
แหลกเหี้ยอะไรวะตีล้านคลิปได้สัตว์
นี่ไง skill ยัดหน้าไปหนึ่งดอกครับผม ไอ้ โอ้เอามันลาต้องออกจากป่ามาช่วยเพื่อนเลยฮะจังหวะนี้ โอ้โหมาบนสามมาบนสามเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อน อ๋อ ไอเอาเรื่องว่ะ เพอร์ skill 3พอยิงเพื่อนเอออย่างนั้นแหละ เต๋าถอยเลยเต๋าถอยเลย เฮ้ยมันอะไรแล้วล่ะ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 
มีหายนะ
เออสวยครับผม บนฆ่าได้ตัวหนึ่งอ่ะ ไอต่อได้ปะต่อได้ปะ อ้าวหวัดดีว่าไงอุ้ยโดน skill โอ้โห ดัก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  อุ้ยแหลกแหลกกำ โอ้ กำเลยฮะ โอเคสวยครับผมนี่ฮะ skill มันโกงค่อนข้างโกงพอสมควร โอเคผมออกมาเป็น อันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็ออกมาเป็นบูทเลยนะครับผม โจ๊กโจ๊กไม่ใช่โจ๊กเต๋าเต๋าระวังเต๋า โอเคผมก็เอามาเป็นนี้ก่อนคือตอนนี้เราไม่ต้องรีบดันป้อมก็ได้นะเพราะว่าเรารอเวลาที่สแคปเวล6แล้วนั่นแหละฮะจังหวะที่เราจะออก ตอนนี้เราก็ขำๆไปก่อนนะทักทายเขาวิ่งชนกันไปเรื่อยๆฮะ ทักทายเหมือนเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานนะผม ทักทายกันหนักเหลือเกิน เมื่อกี้ก็ได้ first blood ไปก็ค่อนข้างมีฐานะทางด้านการเงินนิดนึง
กันเวทก่อนเลยเหรอ
ไม่ขึ้นฮิวก่อน
ขึ้นฮิวก่อนเลยฮะ
งั้นขึ้นฮิวก่อน
เดี๋ยวกันเวทนี่ให้นายอนออก
โทเทคอะ โลฮิวอะ
เราต้องแบ่งกันด้วยนะว่าใครจะออก item อะไรนะฮะ
อลูน่าหาย
โอเคแล้วก็ skill ทักทายไปเลยครับผม
เฮล เฮล
เดี๋ยวใครเฮลอะไรโอ้นายอนตายอ่ะเนี่ยโอ้อ่อนมากเลยฮะ โอเคพยายามลัดฮิตลัด creep ให้ได้ครับผม
เหมือนว้าไปไหนไม่รู้สักที่อ่ะ
ข้างบนเหลือตัวเดียวไม่รู้ไปไหนหมดเอ้ยมันมาละมาล่าไอ้อารูน่าไม่พูดเอามันล่า
มาล่าง
เอ้ยกระตุก
กระตุกป่ะเซิร์ฟเน่า
เซิร์ฟเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออด่าดิเท็ดดี้ด่าดิ
จุกมากเลย
โอเคผมอัพเป็น skill หนึ่งนำนะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์นะฮะ skill นี้ นี่ skill เล่นๆไปครับผม
หกแล้วหกแล้ว
เอาไปกลางปะไปกลางปะโยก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 ไปกลางปะ
เดี๋ยวครับเจ้าหกครับพี่ใจเย็น ครับยังไม่หก
โอเคเดี๋ยว พี่วิ่งไปรอกลางเลยแล้วกัน
ได้
ข้างบนข้างบนข้างบนมากลางเลยครับข้างบนวิ่ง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 มาเลย ข้างบนวิ่งมากลางเลยจ้า
หกละ
ไปวางมาเลยนายอนลุย นะฮะนี่ฮะแผนการดันบ้านนะผม สำลิดผล
เอกาเบสครับ
เสียงอะไรวะ
มาแล้ว
<laughs> กูตกใจเสียงแหม
ลุย
โลย
โดยครับผมทีมมันยังไม่รู้ตัวฮะ ทีมมันบางคนก็อันยังไม่รู้ตัว ว่าหายนะกำลังจะมาถึงแล้ว
ผิดเองที่รู้ตัวช้า
ที่จริงรักเธอเสมอ
เฮ้ย ใจเย็น
แซนอยู่ในป่า โอเค นี่ฮะ คือเลือดมันเต็มตลอดอยู่แล้วนะฮะ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เบฮมอสก็เบฮมอสนะ
ลุย ลุย
เลเวลไม่มีฮะ เลเวลไม่มีผมบอกเลยนะฮะ
ปลาเข้าด้านซ้ายนะ
เห็นละ โอเค skill ครับผม
โอ้โหหลบแบบดิจิทัล
ดิจิตอลอะไรปะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
นี่ไงโอ้โหเอามาลา
แบบดิจิทัล
เรียบร้อยสวยงามครับผมนี่แหละฮะเป็น combo ที่นะ
เฮ้ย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 
เกาะแล้ว
เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ป้อมไม่แดง
อะไรแล้ว
บวกนี้บวกนี้บวกนี้
อะไรแล้ว
เฮ้ยเนี่ยแซน
ไม่มีมานาวะ
สวยครับผม นะฮะอะไรเล่าอะไรเล่า
กำลังจะดูดศพเลย
ขึ้นดิครับผม
รีมานากำลังมาส่ง
โอ้ยเจ็บเจ็บ
อุ๊ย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 
รอรีมานะเออไปขึ้นเลย
อุ๊ย
โอ้โหแหลก damage 500อ่ะ
สวยสวย
อุ้ยขอไปปรับทัศนคติ
ปรับทัศนคติคติ นี่ไงป้อมไปดิป้อมไปดิ
ใจเย็น
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยตายเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยฮิวฮิววิวบาแลก
วอลแหลกตายวอลแหลกตาย
ไม่ตายบาแลกโอ้โหไม่
เฮียแล้ว
ฮิวไม่ได้อ่ะ
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ชุบวอลแหลกอี
ชุบไม่ได้ เฮ้ยมึงอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฆ่ามันโอเคสวยงามครับผม
ได้บาแลกอยู่นะ
มาแหลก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 ตีตีตีช่วยกันตีช่วยกันตี
ได้แหลกอยู่ได้แหลกอยู่
ข้าก็ตบเรียบ
โอเค นะฮะทีมนั้นก็พยายามแบบ skill นะฮะช่วยกันโอ้โหโอ้โหแต่เริ่มเจ็บละเริ่มเจ็บละรู้สึกเริ่มเจ็บละ นะ
ตอนนี้ก็ถอยก็ได้
อะไรเล่าไปเฮแล้วอะไรเล่าไปเฮ
ไม่น่าไหวละ
โอเคพอก่อนก็ได้
ใครทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
นี่ไง คือตอนนี้สิโอ้โหเจ็บเจ็บโอ้สวยอย่างนั้นแหละโอ้ยสุดยอดไปเลย
อุ้ย
นี่แหละฮะที่รอมาแสนนาน
เสียใจอ่ะ
ถอยเลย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 
ไม่กดอันตีให้ยอนอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ไอตัวนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเคถอยเลยถอยเลยถอยเลย นี่ฮะโอเคฮะการออนนี่สำลิดผลครับผม เอาไงจะขึ้นกลางต่อเลยปะหรือจะไปล่างเพื่อความชัวร์ เพราะว่าทีม
กลางต่อเลยพี่จบไปเลย
โอเคจัดไปเดี๋ยวพี่ออกเกาะใหญ่เองนะพี่ออกเกาะใหญ่เอง โอเค
คุยกับขี้แป๊บ
เดี๋ยวนึงขอไปเติมเลือดเติมมานาก่อน แล้วตอนนี้ก็ โอเค Defier ก็ค่อนข้างรวยในฐานะนะฐานะค่อนข้างดีนะฮะ ไม่งงไม่งงมังงอนอะไรวะนายอน นะ แหมนายอนต้องทำตัวเป็นพี่มดไปได้ <laughs> กำ
เดี๋ยวรีบมา
มายัง
โอเค ไปฮะกลางต่อครับผม push push push
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กลางเหรอ
กลางต่อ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 เลย ผมออกรองเท้านี้นะเพื่อเพิ่มเขาเรียกว่าเกาะให้กับคลิปรอบๆแล้วก็ให้กับเพื่อนเราด้วยนั่นเอง
เฮ้ยอย่าเพิ่งตีคีปรอให้ยอนถึงก่อน มันไม่ได้ลูกแก้วประคำ
เอาดิเฮ้ยฆ่ามันได้ปะเนี่ยฆ่ามันได้ปะ
เอาเดี๋ยวดิ
เฮ้ยไม่หกแล้วมันไม่หกมันไม่หกมันไม่หกฆ่ามันฆ่ามันโอเคคือดัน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  เอาละฮะ บอกเลยว่า ดันบ้านแหกซิแลกคาดครับผม คือทีมมันโอ้โหเวล6แล้วเว้ย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
กดรองเท้าให้ครับผม ตีป้อมด้วยความว่องไวแสงฮะ โอเค
นี่บอกปูนได้อะไรเนี่ยใครทหารไอ้แดง
นี่ฮะโอ้โหโคตรแรงโคตรแรงอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บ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 ผมแม่งอันติยัดเลยอ่ะ ฮิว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 ว่าแหลกหน่อยว่าแหลกจะตายละ
มาเดี๋ยวเปิดผีแล้ว
อันตีเลยอันตีเลยเพร์ล
เอาวอลเล็กตาย
เอาทำไมเพิ่มไม่อันติ
ตีเลย
สวย โอ้ตาย
เฮ้ย เอื้อ
อะไร เมื่อกี้ไม่ได้ support วอลแลกอะวอลแลกมันตายอะ
อะไรของยอน อย่าปล่อยให้วอลแลกตายมันเป็นตัวแทงป้อม
ไม่
เฮ้ยอะไรวะ
ปะไปเลนล่างก็ได้ปะ
สวย นี่ไงไม่ชุบด้วยนะฮะไม่ชุบเพื่อนด้วยครับผม
ต่อได้นะ
มึงบอกมึงจะปล่อย
เฮ้ยมันจะเอากับเราอ่ะมันจะเอากับเราอ่ะแหม เดี๋ยวเราไปออล่างต่อก็ได้มาเติมเลือดเติม mana กัน ถอยมาถอยมาเติมเลือดเติม mana ออล่างต่อ ถึงเกมนี้จะไม่จบ10นาทีแต่ว่าเกมที่แล้วจบ10นาทีเนี่ยแก้เขิน <laughs> นะ ถึงเกมที่แล้วผมจะไม่จบ10นาทีแต่เกมนี้กูก็จบ10นาทีนะเว้ย กูพูดอะไรแบบว่ารู้สึกกูจะพูดมั่วไปแล้วเมื่อกี้นะฮะ โอเคมาดันต่อครับผม
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ดันล่างต่อลาวาแหลกกลางเราได้ไปที่เรียบร้อยฮะทีมนั้นก็ค่อนข้างหัวเสียนิดนึงแหละผมว่า เมมอสก็มาแล้วฮะประจำการ จำพื้นที่ทำการ รองเท้านี้ก็มีประโยชน์ตรงนี้เลยฮะ นี่ไงโอ้โหเบเฮมอสบอกเจ็บเจ็บแสบซวงเจ็บแสบไปถึงซวง นี่ไงฮะ skill แบบทักทายเรื่อยๆครับผม
ไอ้กูโดนป้อมตีว่ะ
แย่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 มันเล็บ นี่ skill ใส่คนนี้คนเดียวเลยนะฮะ ทีมเขาก็ยังแบบดันสู้อ่ะแบบ
เฮ้ย
ใจเขาพวกเขาได้อ่ะนะฮะ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
นี่ไง slow motion slow motion มีเรียมานาบ่ สวยสวย
มาลีฮะ
โอเค
อุ้ยมานาหมดอุ้ยโดนอีกแล้ว
สวย
ไปให้แล้ว
ไปดันครับผมดัน push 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 push
เฮ้ย
เกมนี้10นาทีผ่านไปแล้วฮะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
10นาทีผ่านไปแล้วผม
โอ้ยกูโดนทุกลาเลยเนี่ย
นี่ไงลามา โอ้ยนี่ skill ใส่รัวๆเหมือนกันนะทีมเขานะแต่ทีมเราก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะ ทีมเราก็ดันดันนะผมดัน <laughs> ดัน push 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 ขนาดฮีโร่ตัวนี้มันยังตะโกน
เฮ้ย
บอกว่า push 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 นะ
ป้อม ไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ขนาดฮีโร่แม่งก็บอกว่าแม่งดันนะ อมันลาก็พยายามอยู่
รีมานามารีมานา
ไปลุยลุยลุยบาแลกแตก
คาถาฟ้ากำลังมาส่งยังไม่อยาก
ได้บาเรียแล้วอ่ะ
นี่ไงมันลามาลานี่ไง โหมาลา
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้มาลา
ลาหลงอ่ะ
สวย ดูวอลแลกด้วยดูวอลแลกด้วย เอามาลาก่อนนะมันลาหลงนะผมแล้วแปะเรียบร้อย โอเค ทีมนั้นก็พยายามที่จะวิ่งเข้ามาอยู่นะแต่วิ่งไม่ได้จริงๆนะครับผม
มา
เฮ้ยไปไม่ได้
รีมานารีมานา
รอใจเย็นใจเย็น นี่ไง
รีบเว้ยคนรีบ
ช่วยกันช่วยกัน
เฮ้ยบึ้มบึ้ม
นี่ไงบึ้มอะไรแล้วไงบึ้มแล้วไงบึ้มแล้วไง
ไปแล้วไปแล้ว
<laughs> บึ้มโดนใบ โดนใบขึ้นมาบึ้มไม่ได้
จบเลยนะจบเลยจบเลยจบเลย
โอเคโอเคโอเคจบเลยจบเลย รีมานาหน่อยเดรีมานาหน่อยเด
รีบแล้ว
มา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  วาแหลกโอ้โหวาแหลกไปตีเลยตัวนั้นน่ะโอ้โหวาแหลกโอ้ไม่เป็นงานเลยวาแหลก โอเค ผมใช้ skill นี้ฮะให้มาช่วยกัน
เหมือนวอลแหลกเหวออะ
วอลแหลกเหมือนเหวออะ
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
เฮ้ยถ้าเกิดใครตายบอกนะเดี๋ยวผมไม่ได้ยินผมจะชูให้
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ทีมเขายังแบบพยายามฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นี่ไงโอ้โหโอ้โหยังไงยังจะมาได้อยู่เว้ยเฮ้ย นี่ เฮ้ยดูวอลแหลกด้วย นี่ดันต่อฮะ
ว่าแหลก damage 600 อ่ะ
ปอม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 
นี่
120แล้วอะ
ไปด้วยความว่องไวแสงนะฮะทีมนั้นก็พยายามที่จะป้องกันบ้านเต็มที่ด้วยทุกสิ่งที่มีเฮ้นะฮะ อะไรละเอาอารูน่าอารูน่าจังบางลีน่าจังลีน่าจัง
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอเค ใครตายบอกนะ เฮ้ยตีบ้านตีบ้านตีบ้าน เอาสิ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 ทีมนั้นบอกไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยไม่ไหวแล้วเว้ยอ๋อเฮ้ย
อ้าว
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วอลแลกตาย
เออ
โอเคสวยงามครับผม
บอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยง
<laughs>
ก็จบไปฮะสกอร์ 16-2 นะฮะ ฆ่าไป2ตาย0 assist 14ฮะก็จบไปที่12นาทีกว่าๆนะฮะ รีบมาก <laughs> มันบอกมึงรีบไปไหนทีมนั้นน่ะไอ้บ้ารีบไปไหนวะ <laughs> ตัง 4,000 เลยเหรอวะเนี่ย โอเคครับส่วนคลิปนี้ลากันเพียงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า
จุ๊บจุ๊บ
อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่องผมด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนได้ดูด้วยนะ ขอดู GPM ก่อนโอ้โห GPM 600เที่ 700โหยังเถื่อนแต่ละพระองค์